สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็นอีกหนึ่ง mod ของ Triple Trouble อีกครั้งนะฮะ แล้วก็เอามา X กับ Pibby Corrupted นะฮะ เออ Pibby Corrupted ที่มีคนไทยคนหนึ่งที่เป็น artist อยู่ในกลุ่มของเขาด้วยนะฮะ นั่นก็คือ Suspense นะครับ อ่ะอย่าลืมไป check out กันนะครับ เอาล่ะครับสำหรับ Pibby Corrupted ที่เอามาร้อง Triple Trouble เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่คลิปใหม่ตอนที่พี่พลลงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวทุกคนเลยนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ไปเข้าที่ Story Mode กันเลยนะครับ แล้วก็ไปอันสุดท้ายเลยนะ มา เราอยู่ใน week ที่มีชื่อว่าไม่มีชื่อนะครับ <laughs> แล้วก็ด่านที่เขาเขียนว่า Triple Trouble แต่ว่าเป็นเหล่าตัวละครจาก Pibby มาร้องเพลงนี้นะฮะ หรือว่าร้องไห้เกี่ยวกับมัน เอาว่ะ cry about it เอะเราไปดูกันเลยครับระดับ hard นะ มา มาแล้วเอ้ย ทำดีมาก มาเริ่มด้วย Pibby Fin เพลง Triple Trouble นี่เป็นเพลงชื่อดังอยู่แล้วนะ มา ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว มันมาจาก Sonic นะครับ Sonic อี เอ็กซ์ อี พี่ได้ข่าวว่า Sonic อี เอ็กซ์ อี ตอนนี้ใกล้จะปล่อยเวอร์ชัน สองจุดห้า ออกมาแล้วนี่แน่ เออ สัญญานะครับ ออกมาวันแรกปุ๊บจะรีบเล่นให้ดูเลย ยกเว้นออกมาช่วงปีใหม่นะ <laughs> เออ มา ระวังมึนหัวนะครับ จอมันมีแวบๆนะ มันมันไป เออ มาสตีเวนยูนิเวิร์ส เป็นอีกเพลงที่มีลูกศรที่วางมากดสนุกมากเลยนะ เออ ยาวๆไป โอ้ย มันช็อตจอใช้ได้เลยเนี่ย สมกับเป็นความ corrupted ของ Pibby มาแล้วนะ ตัวต่อไปที่เราเจอก็คือสตีเวนนะครับ สวยงามนะ ทำดีมากเลย พี่ชอบไอคอนของสตีเวนสุดแล้ว เท่ดี มา yeah come on อ่า มันมันไป เฮ้ยคราวนี้ต่อด้วยการที่แบบมาเป็นคู่นะ Fin and Jake มา เข้าใจทำมากเลยนะ เท่ดิ ดูมันฟันดิ แล้วดูเจคที่แบบมีความเป็น monochrome เข้ามาผสมนะ มา เออ สวยงาม สำหรับน้องๆนี่ Pibby ตัวไหนนี่ดูหลอนสุดครับ พี่อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย ใน mod Pibby เนี่ย สำหรับพี่พี่รู้สึกเจคดูหลอนสุดละ ลองลงมาก็จะเป็นไอ้ Princess Bubblegum นะ หน้านางหลอนดี มา เย้ รัวมาไม่ยั้ง เออ เริ่มเมื่อยมือ <laughs> เพลงนาน มา สวยงามนะ กลับมาเป็นสตีเวนอีกครั้งนะฮะ จะมีสปินเนลไหม ถ้ามาคู่กันนี่เท่เลยนะ มา อ่า ชอบช่วงนี้นะทางทำนองเขาเพราะดี เพลินๆไป เออ หน้าจอช็อตจัด เอ้ย ได้อยู่เฮ้ย พี่ไม่นึกว่ามันจะมีสปองบ๊อบมาด้วย <laughs> เฮ้ย เสียงหัวเราะอย่างหลอน เฮ้ยเขาเอาเข้าใจเอามาผสมตรงนี้เพราะว่าเสียงสปองบ๊อบหัวเราะมันหลอนไง เออ อ่าฮ่าฮ่า มาสปองบ๊อบ สวยงาม เออ เออชอบช่วงนี้ มา สวยงาม มันมันมาตรงนี้แหละ เอ้ยเกือบพลาด เออ สวยงามเออเออ ฮ่าฮ่า เออสตีเวนมาแล้ว ต่อจากสปองบ๊อบนะ แสดงว่าสตีเวนนี่เป็นตัวหลักนะ มาสามรอบแล้ว อ่ามา สวยงาม มา เออ โอ้รัวมาละ มา เออ เอ้ยตื่นเต้น <laughs> เฮ้ยมันร้องว่า stop it ป่ะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่เล่น Triple Trouble ได้แบบ full combo นะ เอาว่ะ บังเอิญดิ เฮ้ยแต่มันเป็นเพลงที่ perfect แล้วก็เพราะมากๆนะ พี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่พี่ชอบนะครับ นานนะ แต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลย แล้วก็กดสนุกมากๆนะครับ น้องๆ อย่าลืมโหลดไปเล่นกันดูนะครับ อ่ะ พี่เป็นหนึ่งใน mod ที่พี่แนะนำนะ มาสำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ฉากตายมาให้ทุกคนดูนะครับ เผื่ออยากรู้นะว่าฉากตายตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับ มาไปดูกัน เออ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  เออ อ๋อ เปลี่ยนเสียงเพลงนะ เออ ก็เป็นเสียงฉากตายของ mod Pibby ตามปกตินะฮะ โอเค เดี๋ยวลองกด enter ดูนะครับ อ๋อ เป็นเสียง original นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนที่พี่พลลงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะฮะ มาแล้วมาเล่นสนุกด้วยกันในไลฟ์สดนะครับผมทุกวันเสาร์นะฮะ แล้วก็ในอนาคตพี่จะมีไลฟ์สดมากขึ้นนะครับ ยังไงไว้มาเล่นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ